เอาให้มันสวย
ไปบัว
โอ้
นี่คือคนขี้เมาเด้อทุกคน
ยังเนาะอันนี้
พี่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งซอยกันคนแบบ
เออบ้านโดดพ่อแม่พี่น้องเคยเห็นคน
เฮ็ดงานเฮ็ดการมันเมามันเป็นขี้เหล้าขี้ยา นี่ก็คือแบบคนงานแบบ
โมเมน โมเมนขี้ยา
นี่
มีแต่ขี้เมาซื่อๆ หันค้อนเมากระเทยหัน กระเทยเท่าขี้เมา
เมื่อยแฮงทุกคนมื้อนี้มาซอยกันแหน่ผู้ใด
เดี๋ยว
อาจจะเสียเวลามันบ่ได้อาจดอกเท่าไหร่
จะกินเด้อสิบอกให้
ไม่ต้องนอนๆก็ไม่กูนะ
นี่ก็คือหมู่บ้านอาจสิบ่ใหญ่บ่โตแต่ความสุขเต็มบ้านเต็มเมือง
สันร่างกาย
นักข่าวใหญ่
ไม่พัน
สบายดีสบายดีทุกคนเนาะที่เขามาเบิ่งคลิปนี้ ขอต้อนรับทุกคนสู่ช่อง Phosi วิถีชีวิตเนาะ เมื่อนี้โพ มารุงตุงนั่งลาย ตอนนี้คือโพกำลังสิไปเห็ดหัวเนาะเห็ดหัวร่วมอยู่วัดกับโรงเรียน อ่าทุกคนโพกำลังยา แต่ยังมารุมปุ้มป่วยทุกคนเลย ยังมีพวกหมูหมูนะคะไปถ่ายอยู่ เดี๋ยวทุกคนไปเบิ่งกันเลยเนาะทุกคนเนาะ ทุกคนเอ้ยนี่ก็คือหมูเนาะ หมูอันนั้น หมูยังวะเอิ้นวะ หมูสาวหนุ่มเนาะมาเห็ด หัว โรงเรียนคือมันอ้อมท่านแล้วเนาะทุกคน ก็มาซอยกันเห็ด สาวหนุ่มก็เป็นวัยรุ่นทั้งนั้นนะทุกคน วัยรุ่นที่ยังทันเอาผัว <laughs> เอาเมีย ก็ได้เกณฑ์ออกมาเห็ด เป็นพวกเห็ดทุนทางนี่ ตอนฝนตก ต้นปีนี่ก็เห็ดทุนทางแล้วก็ เห็ดไงวะเห็ดครัวทุกคน ตอนนี้ก็คือพ่อกำลังไปเอาเสียมอยู่ เอาเสียมมาขุดหลุม ฝังรักทุกคน ป้าทุกคนไอ้พ่อเพิ่งมาสังเกตนี่ ปากพ่อ กินหมักม่วงเมื่อวานนี่ กินหมักม่วงกระซ้อหน่อย ทุกคนไปเบิ่งคลิปได้ทุกคน คลิปอันนั้นไปถ่ายอันนั้นส่วนอันนั้นกินหมักม่วงนะ มันกิน ชอบโพ จนดำ เอาเสียมาเรียบร้อยนะ ทุกคน หมู่ก็สิมีประมาณ ทุกคนนะสองสี่เกือบสิบคนนะทุกคนเลย นี่ทุกคน สาวหนุ่มพวกเรา
มาเด้อทุกคนมา
เอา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 
ขุดดักหัวซอยกันเด้อฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แหน่
โปรโมทโปรโมททุกคน เด้ทุกคน ขุดคุม สื่อไปเลยหอดว นี่สื่อฟอง เติมกำลังมาให้นะ พูดพูดแหละพ่อคิดว่าประมาณสองมือพอนะ ทุกคนเลย ในคลองที่โพถือมาแต่ ที่สิลมสิใต้ อันนี้หัวหนาทุกคน
พี่เด้อหัวหน้าพี่เด้อ
อันนี้หัวรอง
ว่าแม่มันบอกว่าไข่เด้อ
นี่ผู้สาวสองคนนะ
ผู้สาวอยู่พี่ก็มีเด้อ
พักผ่อน
ทางเราบ่ทางไปทางลงรถน่าจะเห็นกันเนาะ
อืม ทุกคน นี่ต้นเพศเลยค่ะ เอามันต้นเพศทุกคนนี่คือต้นแรงนะ บางต้นเสานี่เห็ดจนหอดผู้ อ่านคุดคุมจะหอดพูนผู้ นี่เรือคุดคุมหวันเขากำลังคุดอยู่ แล้วก็สีฟังดัก ฟังรักให้มันออมทุกคน ให้มันออมหอดผู้ โอ้ยทาง ตอนนี้ก็คือคุดคุมเรียบร้อยทุกคน โอ้คุดแต่แต่อยู่พูดผู้เกี่ยวมาหอดนี่แต่ก็มาแถวพี่ เออพี่ นี่เรือแต่ ฟังดัก แล้วก็ ออมหัวเนาะ ออมห้าวเนาะห้าวหัว
ลากลง
อารักลงเรียบร้อยเดี๋ยว เดี๋ยวเรียบร้อยให้ทุกคนเบิ่งเลยทุกคนเลย
ตาม
เอาให้มันสวย
ไปบัว โอ้
นี่คือคนขี้เมาเด้อทุกคน
เนาะอันนี้
พี่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งซอยกันคนแบบ
เออบ้านโดด
เฮ็ดงานเฮ็ดการมันเมามันเป็นขี้เหล้าขี้ยานี่ก็คือแบบคนงานแบบ
หนองเคยเห็น โมเมน โมเมนขี้ยา
นี่
มีแต่ขี้เมาซื่อๆหันค้อนเมากระเทยหัน กระเทยเท่าขี้เมา
เมื่อยแฮงทุกคนมื้อนี้มาซอยกันแหน่ผู้ใด
เดี๋ยวจะกินเด้อสิบอก
อาจจะเสียเวลามันบ่ได้อาจสกลา
ไม่ต้องนอนๆก็พี่กูนะ
นี่ก็
โอ้ทำหน้า
หมู่บ้านอาจสิบ่ใหญ่บ่โตแต่ความสุขเต็มบ้านเต็มเมือง
นักข่าวใหญ่ มาพันเย็นน้อยเดียวเสนอใหม่
สาวๆสนี่หลายเด้อทุกคน
เด้ทุกคน นี่ก็คือทึงคุดทึงฟังดักแต่พูน มาผี แล้วก็พูนจนสุดพูนจะหอดพูนหอดดวนพูน นี่แหละทุกคน
โรงเรียน
หัวโรงเรียนกับหัววัด
สาวนมระดมสาวนมจากแห้งสาวนมมีความสมานสามัคคี
เออเด
เป็นแข็งแน่นหนาภายใน
เออ นี่แหละ
ตาม
สาวหนุ่ม <laughs> ทุกคนนี่ก็คือมือมือที่สองตอนเช้า
ตอนเช้าจะได้จนเพลนให้
กำลังอ้อมหัว เอ้ยตอนเช้าอ้อมหัวเลยทุกคน อันนี้บักนี่มันเมามือน้ำอัดคลิปทุกคน
สบายดีทุกคน
สบายดีทุกคน
พอกันอีกตามเคย
<laughs> แล้วร่มกันมาเหตุให้มันแดวมาสุดท้ายทุกคนเลย ตอกเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ยังเดือซ้ำนี่ทุกคน หลังจากนั้นก็คือ เฮ็ดแดวก็คือแดวจบ นี่ อยู่นำกันตั้งแต่ ตั้งแต่เช้า เมื่อเฮือนแล้วก็จนค่ำ ทุกคนเลย สำหรับคลิปนี้ทุกคนสำหรับคลิปนี้พวกก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ทุกคนเอาไว้พอกันคลิปหน้า ถ้ามาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ว้า กดซับสไครต์
กดแชร์ในเด้อ
กด ซับสไครต์
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
และกดกระดิ่ง กดไลค์กด ซับสไครต์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยทุกคน
ห่วย
สบายดีบ๊ายบาย เด้ทุกคน สาวหนุ่มรวมใจกันเฮ็ดหัวเรียบร้อยแล้วทุกคนเลย พูน เฮ็ดแต่พูนพูนออกมุงเฮียนพูนทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ทุกคนเอ้ยบ่จบจักเทื่อ
ฝากกดไลค์กดแชร์เลย
<laughs>